รอบเมื่อคืนข้าพเจ้าก็นั่งได้ช่วงแรกๆก็นั่งได้ค่อนข้างเป็นปกติอย่าง ค่อนข้างมีสัมปชัญญะอย่างดีอะค่ะก็ดับผัสสะแผ่เมตตาดับผัสสะแผ่เมตตาไปจนเกิดสภาวะเป็นความสุขขึ้นมามีความ โล่งเบาในใจเหมือนไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะในใจไม่มีอะไร วิตกวิจารสงบลงไปก็กราบพระองค์แล้วขึ้นทำ6ขั้นตอนแล้วก็คูขาเข้ามานั่งสมาธิต่อค่ะนั่งไปได้ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะหลังจากครึ่งชั่วโมงนี้ไปก็จะมีวิตกวิจารเข้ามา แล้วก็มีความเพลินค่อยๆแหย่เข้ามาอย่างนี้ค่ะเขาจะค่อยๆมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะต่อสู้กับองค์จิตตกภวังค์ค่ะท่านอาจารย์มีความง่วงนอนแล้วก็อยู่ดีก็ตกลงไปพอตกลงไปแต่ว่าที่ข้าพเจ้ากำหนดท่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาหรือว่ากำลังแผ่เมตตาอยู่อะค่ะไม่ว่าจะอยู่ในยะไหนอะค่ะพอตกแล้วก็กลับ มาเชื่อมได้ก็คือยังจำได้ว่าอยู่ตรงไหนอะค่ะไม่ได้ว่าตกไปแล้วแล้วลืมไปเลยว่าหายไปไหนอย่างเงี้ยค่ะก็ พอเวลาเกิดสภาวะตรงนี้ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะแผ่เมตตาแล้วก็ ทำต่อเนื่องก็ต่อสู้ค่ะแล้วก็ขยายเวลาออกไปนั่งไป70นาทีเลยค่ะรอบเมื่อคืนพอออกจากสมาธิอาการทั้งหมดก็หายไปค่ะข้าพเจ้าก็เร่งความเพียรด้วยการดับผัสสะแผ่เมตตาแล้วตอนเช้าก็ขึ้นมานั่งอีกพอมานั่งรอบเช้าที่ผ่านมาก็นั่งได้1ชั่วโมงเลยค่ะคือ เหลืออีกแค่
กำลังเต็มเลยใช่ไหม
มีกำลังค่ะท่านอาจารย์
โอเค เก่งมาก
หลังจากท่านอาจารย์
มันมีอะไรอีกไหม
ไม่มีเจ้าค่ะก็มีแค่เวทนาเล็กๆน้อยๆตอนเช้าก็มีเวทนาแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ไปสนใจเขาก็นั่งได้ค่ะท่านอาจารย์
โอเคดีมากดีมากก็เพิ่มความเพียรต่อไปแล้วก็เดินมรรคองค์ที่3ก็คือองค์นิวรณ์ห้า
เจ้าค่ะ
ครับองค์นิวรณ์ห้าหลังจาก อนิจจังทุกขังอนัตตาในทางว่าในโสตเมโสตาแต่แล้วก็มาแผ่เมตตาแล้วก็นิวรณ์ห้าเพราะตอนนี้เรากำลังอนุโลมปฏิโลม เข้าใจไหมฮะ
ปกติต้อง
มัน
นิวรณ์ห้าก่อนแผ่เมตตาหรือเปล่าเจ้าคะ
อันนั้นก็คือมรรควิธีเสื่อมธรรมตอนนี้เพอฌานเสื่อมปุ๊บเราไม่เหลืออะไรเราต้องมาเริ่ม อนุโลมปฏิโลมใหม่ แต่พอเราแผ่เมตตาแล้วก็ถึงจะนิวรณ์ห้าพอนิวรณ์ห้าไอ้นี้เราถึงจะไปองค์ปฏิจจสมุปบาท
เจ้าค่ะ
แล้วพอเราคุ้นชินตรงนี้ปุ๊บจะกลับเข้าไปที่เดิมคือเหมือนเดิมเหมือนมรรควิธีสิ่งธรรมแต่ตอนนี้เราอนุโลมปฏิโลมเพื่อป้องกันระบบก่อน
เจ้าค่ะ
นะไม่ให้เขาเข้ามาปั่นป่วนแทรกอะไรต่างๆเป็นอนุโลมปฏิโลมเหมือนกับฌานของพระองค์ใน ชั้นเนชาที่ท่านยังเดินทางไปไม่ถึงก็อนุโลมปฏิโลมเช่นกัน อีกข้างปฏิสลับในฌานในสมาธิในวิโมกข์ แล้วพอไปสัญญาไวโรจน์ก็จะเหมือนกัน นะอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังก็คือหยุดก็เป็นสภาวะของอนุโลมปฏิโลมเช่นกัน นะครับเพราะนั้นของโมกจะมี3นัยยะ ตอนนี้เฉพาะผู้ที่เสื่อมแล้วไม่เหลืออะไรเริ่มใหม่ ก็ต้องทำแบบนี้แต่ถ้าเขายังมีทรงสภาวะที่ยังเหลือในฌานเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นฌานใดๆก็จะสามารถใช้มรรควิธีสี่ทำต่อเนื่องได้เลย นะครับอันนี้เราต้องปรับ ฐานล่างก่อน เข้าใจไหมแบบนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ก็องค์ที่สามก็จะเป็นนิวรณ์ห้า สังเกตไหมว่านิวรณ์ห้าไม่มากวนใจท่าน
ไม่ค่อยเยอะเลยค่ะใช่ค่ะ
จุน เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนิวรณ์ห้าเขา หลับและไม่มีอะไรมาวุ่นเราก็ถึงอัญเชิญมนสิการนิวรณ์ห้าเข้ามานะครับ พอเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ต่อไปก็เป็นการเรียนมรรคในระดับที่สามเนาะ ของท่านเฉพาะท่านนะ บอกตรง ธิดาสีโพไข่นะครับช่วงแรกก็จะเป็นหนึ่งช่วงสองก็เป็นสองอันนี้ก็เป็นระดับสาม มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ก็พยายามทำให้ต่อเนื่องแล้วก็รักษาองค์ธรรมไว้ให้ดี นะครับอันนี้ก็จะขึ้นไปแบบมั่นคงแข็งแรงก็ค่อยๆทราบชัดรู้ชัด แล้วก็ฟังคลิปของท่านวัชรีที่ส่งไปล่าสุดที่ท่านกำลังจะทำเข้าสู่ YouTube นะครับ อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญนิดาสิริโภค ผู้เดินมรรคในหลัก
เจ้าค่ะ
อนาคามีใน สาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ